สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดาราสาวถูกทักเรื่องหน้าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่นเพราะมีผลงานทางหน้าจอทีวีออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวดีด้วยเพราะหลังจากที่มีทริปไปเที่ยวต่างประเทศก็ถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทริปเที่ยวต่างประเทศเลยและหลังจากที่เที่ยวมาสักพักแล้วเจ้าตัวก็ได้บินกลับไทยแล้วครับซึ่งก็ต้องออกมาอวดภาพคู่หวานๆกับแฟนหนุ่มที่กลายมาเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของตัวเองแล้วด้วยซึ่งภาพนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ทักแรงเรื่องหน้าว่าทำหน้าเยอะเกินไปจำแทบไม่ได้ไม่รู้ว่าใครงานนี้แอร์จึงได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเลยว่างั้นรีเซ็ตใหม่เริ่มจำหน้านี้ได้เลยนะคะขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เสริมเลยว่าสวยค่ะชอบอีกท่านบอกว่าหน้านี้บอกเลยสวยขึ้นมากค่ะอีกท่านบอกว่าเลิศมากแม่เรียกได้ว่าแม้หลายคนจะทักว่าหน้าเปลี่ยนและจำไม่ได้แต่หลายคนก็รู้สึกว่าหน้าของสาวแอร์ตอนนี้แหละสวยเป๊ะแล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับเพราะการทำหน้าหรือศัลยกรรมนั้นต่างก็เป็นความชอบส่วนบุคคลใครจะทำเยอะหรือทำน้อยยังไงก็เป็นเรื่องส่วนตัวคนนอกไม่ควรจะไปตัดสินว่าดีหรือว่าไม่ดีครับตรงนี้ก็ต้องยอมรับความชอบของกันและกันด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวแอร์ด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ